มิย่า เก็บทรงไม่อยู่ อชิ ตอบแฟนคลับเป็นแฟนกันหรือเปล่า เป็นที่จับตามองถึงความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับอชิมิย่า ที่ชาวเน็ตต่างสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนค่ะว่า ยังไงกันแน่ เพราะก็ดูเหมือนทั้งสองคนดูจะมีโมเมนต์หวานโลกสีชมพูกันสุดๆไปเลยค่ะ ล่าสุดอชิและมิย่าก็ได้ไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ และก็มีคำถามหนึ่งที่ทำเอาหลายคนตั้งใจที่จะฟังคำตอบเอามากๆค่ะ โดยคำถามนั้นถามว่า เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ ด้านอชิก็ตอบอย่างรวดเร็วว่า เป็นครับ ทำเอาคนข้างๆอย่างมิย่า เก็บทรงไม่อยู่ยิ้มไม่หุบเขินตัวบิดกันเลยค่ะ ก่อนจะแก้เขินด้วยประโยค แฟนพัดลม สรุปว่าเป็นหรือไม่เป็นหลักคะเนี่ย